แต่ผมเชื่อว่าท่านสมเด็จที่มาจากนรกคงจะ ติดตามรายการนี้ตลอดเวลาเพราะว่าท่านให้เกียรติผมมากที่ท่านบอกว่าผมเป็นศัตรูกับกัมพูชาท่านผิดอยู่นิดเดียวผมไม่ได้เป็นศัตรูกับประชาชนชาวกัมพูชาแต่ผมเป็นศัตรูกับท่านและตระกูลของท่านที่เลวทรามต่ำช้าทำอะไรหลายเรื่องซึ่งชาวบ้านที่ตาดำๆเขาไม่รู้เรื่องสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยมีหลานชายแท้ๆเป็นหัวหน้าการฟอกเงินที่ต่างชาติออกมาประณามแล้วก็บอยคอตไม่เป็นไรครับ <coughs> ค่อยฟังวันศุกร์ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ปานเทพท่านหงุดหงิดและผมก็หงุดหงิดพ่อแม่พี่น้องก็คงยังหงุดหงิดคือเรื่องการประชุม JBC ที่ผ่านมาเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเพราะมีการประชุมเสร็จมีบันทึกการประชุมมีการเซ็นชื่อกันทั้งสองฝ่ายแต่ที่น่าตลกก็คือว่ากระทรวงการต่างประเทศไทยพวกไฮโซทั้งหลายที่นั่งอยู่เนี่ยเก่งแม่งเก่งทุกคนไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดการประชุมเก็บซุกเอาไว้ในก้นตัวเองภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า shuffle into your ass ยัดใส่ตูดตัวเองไม่ให้ประชาชนได้รับรู้แต่เป็นที่น่าสนใจอย่างท่านผู้ชมช่วงหลังเนี่ยเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศหรือแม้กระทั่งคนอย่างภูมิไทยเวชชัยหรือหลายต่อหลายคนที่เคยสนับสนุนอัตราส่วนการแผนที่1 ต่อ 200,000เนี่ยไม่มีใครกล้าพูดสักคำท่านผู้ชมต้องภูมิใจนะเพราะตอนนี้ประชาชนคนไทยตื่นรู้แล้วว่าอัตราส่วน1 ต่อ 200,000นั้นเป็นอัตราส่วนการขายชาติเรายึดถืออัตราส่วน1 ต่อ 50,000 ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเลยช่วงหลังเนี่ยไปฟังนะฮะไม่มีใครที่ฝั่งของรัฐบาลทักษิณชินวัตรหรืออุ้งอิงเนี่ยปากหมาออกมากล้าพูดอีกต่อไปเพราะว่ารู้ว่าโดนถล่มอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมดีใจมากอาจารย์ปานเทพดีใจมากที่ประชาชนจำนวนมากไม่ใช่น้อยเลยนะที่เข้ามาแล้วก็แสดงความเห็นว่า1 ต่อ 200,000คืออัตราส่วนที่ขายชาติและต่ออีกดอกหนึ่งว่า IMOU 2543 กับ MOU 2544 นั้นมันเป็น MOU ขายชาติเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับพวกเราต้องจำกันเอาไว้บอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนบอกฝูงที่รักชาติรักแผ่นดินรักอธิปไตยไทยบอกว่ายังไงบอกเขาให้ชัดเจนว่า MOU 2543 MOU 2544 นั้นมันมีมาพื้นฐานจากการใช้อัตราส่วน1 ต่อ 200,000 3 ประการนี้เป็นเรื่องขายชาติทั้งสิ้นเราต้องยกเลิกเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศข้าราชการนักการเมืองที่ไม่กล้ายกเลิกก็คือคนขายชาติผมฟันธงไปเลยใครก็ตามที่มีอำนาจที่จะยกเลิกได้แม่งไม่ยกเลิกก็คนเป็นคนขายชาติรวมทั้งแพทองธารชินวัตรด้วยก็เป็นคนขายชาติภูมิธรรมเวชยชัยก็เป็นคนขายชาติสรุปง่ายๆใครที่ไม่ยอมยกเลิก MOU 2543 2544 แล้วไม่ยอมรับออกมาประกาศเป็นทางการว่าเราไม่ยอมรับมาตรฐานแผนที่1ต่อ200,000คือคนขายชาติขายแผ่นดินครับเพราะว่าเขมรมันใช้หลักการตรงนี้ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าใครเป็นคนเริ่มเซ็น MOU นี้เริ่มจากนายชวนหลีกภัยไล่มาเรื่อยๆแล้วเรายังไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนรัฐบาลควรแจ้งเพื่อดับฝันของเขมรไปเลยว่ามึงจะฟ้องศาลโลกก็บอกเขาไปว่าประเทศไทยไม่ยอมรับศาลโลกแม้แต่คำพิพากษาของศาลโลกในยุคที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยก็ไม่ยอมรับเรายังยืนหยัดใน1ต่อ 50,000 แสดงว่าทุกวันนี้เวลานี้เขาพระวิหารก็ยังเป็นของไทยอยู่เพราะฉะนั้นเราสงวนสิทธิ์ ที่จะเอาคืนมาจะด้วยสันติวิธีหรือด้วยการใช้กำลังเราก็พร้อมเสมอตรงนี้นะฮะที่ผมอยากให้เรามีจุดยืนร่วมกันนะฮะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยงานชิ้นนี้เลยเป็นงานที่ผมคิดว่าเราต้องมีฉันทามติร่วมกันละ